ที่ตีคู่มากับเรื่องของโควิด สิบเก้า จริงๆจะมีเรื่องใหญ่อยู่อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ย แฮชแท็ก เซฟ เชียงใหม่ อยู่ใน Twitter กันเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าถ้าพูดกันตรงๆก็คือเรื่องใหญ่แต่ว่าโดนเรื่องใหญ่เช่นกันคือโควิด สิบเก้า เนี่ยกลบ ดังนั้นเมื่อวานก็เลยมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนชาวเชียงใหม่นะคะช่วยกันเซฟเชียงใหม่หลายคนพูดไปถึงว่าตอนที่เกิดไฟป่าที่ออสเตรเลียที่เป็นไฟไหม้ใหญ่ที่นั่นเนี่ย เราคนไทยยังช่วยกันติดแฮชแท็กยังส่งใจไปที่ออสเตรเลียดังนั้นตอนนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเองคือที่จังหวัดเชียงใหม่ก็อยากจะให้ภาครัฐ รวมไปถึงสังคมตื่นตัวกับเรื่องนี้ด้วยนอกเหนือจากเรื่องโควิดซึ่งเดี๋ยวโควิด สิบเก้า เนี่ยเรามาไล่เรียงกันนะคะคุณผู้ชมมีมาตรการต่างๆที่ครม.เมื่อวานประชุมแล้วก็เคาะออกมาหลายมาตรการรวมไปถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อด้วย วันนี้อยากจะเริ่มต้นกันเรื่องของไฟป่านี่นะคะคุณผู้ชม ภาพหลายภาพที่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปทั้งคนทั้งสัตว์นะคะคนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อย่างเดียวแต่หมายถึงเจ้าหน้าที่ สละชีวิต เพื่อเข้าไปดับไฟป่าก็มีแล้วหลายท่าน สัตว์ล้มตายภาพน่าเวทนา ก็หลายตัวหลายชนิด ล่าสุดมีภาพของ
ดับแล้วดับแล
ดอยม่อนจองอ้ยู่ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
ว ดับแล้วดับแล้ว
ถ้าภาพจะขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูเพื่อเปรียบเทียบกันเนี่ยนะคะจุดนี้จะเป็นจุดที่คนที่ชอบการเดินป่าเนี่ยชอบไปติดหนึ่งในสิบยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยณวันนี้ภาพเป็นอย่างนี้ค่ะภาพเมื่อวันที่หกเมษายนกับภาพเก่า มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ดอยม่อนจองถูกไฟป่าเผาผลาญจนสภาพกลายเป็นแบบนี้ คือจุดสูงสุดของดอยม่อนจองเนี่ยเราจะเรียกว่าหัวสิงเพราะว่าลักษณะคล้ายๆกับหัวสิงโต ดอยม่อนจองเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าอย่างเช่นกวางผาเลียงผาแล้วก็โขลงช้างป่าณวันนี้สภาพคือดำเป็นตอตะโกนะคะ ขณะที่ดอยสุเทพ ดอยสุเทพเนี่ย ดับเท่าไหร่ก็ยังเอาไม่อยู่ค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งถูกต้นไม้ล้มทับ ตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ยทุลักทุเลนะคะเพราะว่าคนเข้าไปช่วยก็ต้องเดินเท้าเป็นชั่วโมง แล้วกว่าจะหามกันลงมา เป็นเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าสังกัดสถานีควบคุมไฟป่าภูพิงค่ะ ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะคือได้รับบาดเจ็บที่หลังแล้วก็ไหล่ซ้าย เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ท่ามกลางข่าวใหญ่คือโควิด สิบเก้า มันก็ยังมีอีกข่าวใหญ่แทรกอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้ เรื่องนี้เข้าครม.ค่ะแล้วท่านก็สั่งการกำชับทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยรวมไปถึงกระทรวงทรัพย์ บูรณาการงานร่วมกันเอาให้แบบเด็ดขาดนะคะท่านนายกเนี่ยเน้นย้ำว่าหน่วยงานไหนถ้ามีกฎหมายไหนที่สามารถเอามาใช้ได้ให้งัดเอามาใช้อย่างเต็มที่ไม่ให้ละเว้นถ้าจับได้ก็ให้จับเลยเพราะว่าไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากการเผานะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยแหละเผาพอเผาเสร็จแล้วมันก็ลาม ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เขาก็จับคดีที่มีการฟ้องร้องกันก็เพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากที่เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีการฟ้องร้องคดีแต่ปัจจุบันเนี่ยคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์บอกว่าให้ทางราชการเป็นเจ้าทุกข์ฟ้องดำเนินคดีทุกรายค่ะ ก็ต้องเอากฎหมายเข้ามาช่วยด้วยเนี่ยนะคะ
ทีได้ไหม เงินล่วงไปสิบบาท
เมื่อวานนี้คุณวราวุธเองก็บอกว่าต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เสียสละตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถแล้วก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองด้วยหลังจากที่มันก็มี รายงานเจ้าหน้าที่หลายท่านเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันผืนป่าที่สูญเสียไปถ้าเราไม่อยากให้ภาพของประเทศไทยเป็นเหมือนกับที่ออสเตรเลียก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยจับเท่าไหร่ก็จับไม่หมดค่ะคุณผู้ชมเชียงรายเนี่ยกรณีคล้ายๆกับเชียงใหม่แต่ว่าเบากว่าคือมีคนเนี่ยเข้าไปเผาพอเผาเสร็จแล้วมันลามนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้จับกุมนายสุธิวัฒน์อานึกของกลางก็คือรังผึ้งป่ากับไฟแช็กแล้วก็จอบแล้วก็มีดคือเป็นชาวบ้าน ที่เข้าไป หารังผึ้ง แล้วก็เผาป่าจากนั้นมันลามเนี่ยค่ะ ฮอตสปอตที่เชียงราย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะคะ นี่เขาก็เอากฎหมายเข้าไปช่วยเข้าไปบังคับใช้นอกจากนี้ไฟป่าดอยจระเข้ ดอยจระเข้เนี่ยไหม้ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่สามเมษา เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปทำแนวกันไฟให้อยู่ในวงจำกัดนะคะแล้วก็สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์เอาน้ำขึ้นไปดับไฟป่า นี่ก็ยังเอาไม่ค่อยอยู่แล้วก็มีจุดที่อำเภอเทิงด้วยสำหรับจังหวัดเชียงรายเนี่ยค่ะไฟป่าลามเข้าไหม้บ้านของชาวบ้านที่หมู่สิบตำบลตับเต่า นี่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนจุดไฟเผาเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับจุดนี้ประมาณสักสิบครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนภาพเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสสในพื้นที่ภาคเหนือของพรรคเพื่อไทยเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะคะแนะนำอยากจะให้แก้ปัญหาทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ระยะสั้นก็คือต้องเอาให้อยู่ตอนนี้ค่ะดับไฟป่าให้อยู่แล้วก็ประกาศให้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ยเป็นเขตภัยพิบัติซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยคุณวราวุฒิศิลปะอาชาบอกว่ายังไม่ได้มีการพูดถึงในการประชุมครม.นะคะว่าจะประกาศเขตภัยพิบัติที่จุดไหนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงทรัพย์ดำเนินการปิดป่าไปแล้วดังนั้นพอปิดป่าเจอใครเข้าป่าจับหมดเพราะไม่มีเหตุใดที่ใครจะเข้าไปในป่าอีกเมื่อมีการประกาศปิดแล้ว ขณะที่ระยะยาวแน่นอนล่ะค่ะคุณผู้ชมก็ต้องสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องผลกระทบจากการเผาป่าเนี่ยนะคะ เพราะเราไม่ได้สูญเสียเฉพาะระบบนิเวศพื้นที่ป่าอย่างเดียวแต่ปัญหาที่มันจะมาคู่กันคือเรื่องของฝุ่น
ใช่
ก็มลพิษมันก็จะวนกลับมา กระทบชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อีกนี่แหละค่ะ ตีห้าดูค่าฝุ่นกันหน่อยนะคะเชียงใหม่อันดับหนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรย้ำกันอีกทีค่ามาตรฐานคือห้าสิบเชียงใหม่ สี่ร้อยยี่สิบห้า และอันดับสองคือเชียงราย สองร้อยยี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเป็นสองจังหวัดที่มันยังมีเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าอยู่นะคะ
ใช่ครับและช่วงนี้ อินสตาแกรมของผมของน้องไบรท์เราได้รับข้อความจากชาวภาคเหนือเป็นจำนวนมาก แทบทั้งนั้นเลยนะครับที่บ่นเรื่องของปัญหาไฟป่าแล้วก็ฝุ่นหมอกควันพิษเหล่านี้ อ่ะก็ขอให้แก้ปัญหานี้ได้โดยเร็วนะครับ